วิชาเลือกสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนนะครับ วันนี้เป็น อ่ะการ ลงพื้นที่หาพิกัดต้นไม้อ่ะอันนี้กำลังหาอยู่ว่า จากป้ายชั่วคราวอ่ะอันนี้เบอร์อะไร เออป้ายอยู่ไหนสิ อ่ะมันคือเบอร์ เจ็ดอ่ะแล้วต้นอะไร ชื่อพื้นเมืองหาได้ยัง อ่ะสนหอมยอดแดงอ่ะโอเค ที่เหลือก็วัดว่ามันอยู่ตรงไหน โอเคเนาะในระบบพิกัด อ่ะอันนี้กำลังจะวัดพื้นที่ เอออ่ะขอบคุณมาก อ่ะลองวัดดูต้นไหนอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นแบ่งเขต อันนี้จะเป็นแปลงหนึ่งขีดหนึ่งไม่ใช่สิ สามขีดหนึ่งขีดหนึ่ง อ่ะอันนี้จะเป็นแปลงสามขีดหนึ่งขีดสองอืมไม่มีกาแฟครับ ค่อยๆหา
ครูคะอันนี้ต้นเขาเรียกต้นอะไรครู ต้นอะไรครูที่มันมี
อ่าไม่มีใบเขียนเฉพาะหมายเลขไว้ก่อนเพราะมันดูยากตอนนี้ อ่า เขียนเลขไว้ก่อนเฉยๆ เพราะตอนนี้ดูลำบากครับ มันเหลือแต่ใบ หูกระจงก็ไม่ใช่ เอออ่ะต้นนั้นอิทานินครับ อ่าอิทานินดอกม่วงใบใหญ่ เปลือกสีดำ ถ้าตะแบกเปลือกมันจะขาว มันจะไม่มีกระพี้
ถ่ายไปกูได้กระรอก
เออ เอออ่ะมันจะมีป้ายอยู่อันนี้เบอร์อะไร
ครูครับผมถ่ายต้นนี้ทำไมได้กระรอกอะครู
ต้นอะไรกระรอก
ต้น มันได้กระรอกเป็นตัวเลยอะครู
เออไม่ใช่แล้วลองทายต้องถอยไปไกลๆถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่โอเคเนาะ เอออ่ะลองดูครับ อ่ะฝั่งโน้นเป็นอย่างไรบ้าง อ่ะเจอป้ายเลขต้นไม้ไหม อ่ะเจอลองวัดดูครับแกน x แกน y เป็นเท่าไหร่ อ่ะถูกต้อง ได้เท่าไหร่สิ เออแกน y ครับอ่ะห่างจากแกน y ห่างจากเส้นสีแดงคือค่า x ถ้าสูงขึ้นไปตามเส้นสีแดงนั่นคือแกน y โอเคไหม เออ เขียนพิกัดลงไป อ่ะอันนั้นต้นอะไรนะ happiness ชมพูฮาวายอ่ะถ้าจำไม่ผิดต้นนั้น มีอยู่สองต้นเนี่ยต้นซ้ายต้นขวาเออ ต้นนู้นไม่มีดอกจะดูยากหน่อย เออได้ไหมโอเคยอดเยี่ยมครับ ได้เท่าไหร่สิ ว่า แกน y คือเนี่ยครับวัดสูงไปทางเส้นสีแดง เออนั่นแหละแกน y ที่เรากำลังวัดอยู่ แนวตั้งเออเนี่ยแนวดิ่งไปทางห้องปฏิบัติการ เออตรงนั้นน่ะมันคือแกน y
แล้วด้วย มันมีตะขอเกี่ยวให้แล้วมัน
เออได้ไม่มีปัญหาเออ อ่ะแล้วไปดูตัวเลขฝั่งนู้น เออมันเลขอะไร ที่โคนสามสิบ
สาม
อืม
สามจุดสาม
สามเมตรกับอีกเท่าไหร่
สามสิบ
สามเมตรสามสิบสามเซนโอเคยัง
อ๋อแปลว่าอันเมื่อกี้หนึ่งเมตรสามสิบ
นี่ไงเห็นไหมมีสามเมตร แล้วเลยไปอีกสามสิบกว่าเซนโอเคยัง เออ
ไม่ใช่อันนี้เออไทยถูกแล้วไทย
อ่ะลองดูนะครับ ได้ไหม เอออ่ะสู้สู้ เอออ่ะถูกต้องครับ มีกลุ่มอื่นอีกไหมอ่ะสู้ๆต้นไม้ค่อนข้างน้อยลงไปเยอะครับ อ่ะต้นสุดท้ายจะอยู่ที่ต้นนี้ต้นที่ห้าสิบสอง นะครับ อ่าวัดไม่ครบไม่ว่ากันครับอย่างน้อยๆสำรวจต้นไม้ครบทุกต้นก่อน เออว่าแต่ละต้นต้นอะไรบ้างนะครับ เอออย่าลืมถ่ายรูปต้นไม้เก็บไปด้วยถูกต้องเดี๋ยวเราจะทำฐานข้อมูลต้นไม้นะครับ เออหลายงานซ้อนกันเหลือเกิน อ่ามีอีกไหม ชื่อต้นอ่ะอันนั้น ชมพูฮาวายแฮปปี้เนสสักชื่อหนึ่งครับ เดี๋ยวเราต้องมาหาชื่อวิทยาศาสตร์อีก เออเอาข้อมูลชื่อพื้นเมืองก่อนกับรูป อ่าได้ไหม อันนั้นต้นลาย อ่ารู้ได้ไงมะเฟือง ลูกอยู่เพียบเลยใช่ไหมเออยอดเยี่ยมครับ อ่าแล้วมะเฟืองข้างๆมะเฟืองต้นลาย
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
เออยี่สิบเอ็ดต้นอะไรอ่ะ
อะไรเขา
จำปีหรือจำปา
เขาหมายถึงต้นข้างๆเขาไม่ได้ถามหมายถึงต้นว่าเฟืองเลขที่เท่าไหร่
เออ เอออ่ะยอดเยี่ยมครับได้อยู่เนาะโอเคยอดเยี่ยมครับ เออ วัดเป็นเซนครับแจ้งแล้ว เออได้ไหม เออวัดสูงมาทางเส้นสีแดงนั่นคือแกน x อีแกน y ขออภัย ได้กี่เซน เท่าไหร่หกสิบเกินเส้นเมตรมาเท่าไหร่ลองย้อนไปสิ เห็นไหมครับเห็นเลขสามเมตรไหม อ่ะแป๊บหนึ่ง อ่ะวิธีอ่านมา อ่ะสักครู่สามเมตรฟิตผิดพลิกด้าน หนึ่งเมตร เลยหนึ่งเมตรไปยังพลิกด้านสิ เออเป็นเมตรเท่าไหร่ หนึ่งเมตรกี่เซน ลองดูสิ
หกสิบสาม
หกอ่ะหนึ่งเมตรหกสิบเท่าไหร่
หกสิบสาม
อ่ะอ่านเห็นไหมครับเลยเส้นเมตรมาแล้วกับอีกหกสิบกว่าเซนโอเคยัง เออบันทึกไปเมตรหกสิบ
อ๋อ
อ่าหรือเขียนว่าร้อยหกสิบก็ได้เมตรหนึ่งเปลี่ยนเป็นร้อย เออได้เนาะอ่าว่ามาเมื่อกี้ใครถาม อ่าว่ามา อ่าเตยดางอ่าลองดูก่อนใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเอารูปไปยืนยันกันอีกที พอครูหาแล้วมันก็หลายชื่อเหลือเกิน เตยด่างเตยทะเลครับ เอออ่ะลองดูเบอร์อะไรเจอป้ายใช่ไหม อ่ะระวังต้นไม้โอเคเดี๋ยวบาดมือ หกสิบห้า หกห้าใช่เหรอ อ่ะลองดูเส้นพลิกด้าน เออเส้นไล่มาเห็นไหมครับ เฉพาะตรงนี้เมตรหนึ่งแล้ว
เมตรหนึ่ง
อ่ะแล้วมาตรงนี้ขยับไปอีก สองเมตรแล้ว ขยับไปอีก พลิกด้านเอาให้ตึง ฉะนั้นเท่าไหร่
สามเมตร
สามเมตรกับกี่เซน
สามเมตรสี่
อ่าสามเมตรสี่เซนยอดเยี่ยมครับสามร้อยสี่เซน
ไม่มีเลขเหรอ
หนึ่งเมตรเท่ากับร้อยเซนสามเมตรเท่ากับสามร้อยเซนกับอีกเศษสี่เซนถูกต้องไหม เออยอดเยี่ยมครับ อ่าสู้ๆแปลงหน่วยให้เรียบร้อย อ่ามีเงินอีกไหม อ่าสู้ๆถ้าไม่ไหวหลบแดดได้นะครับ หายร้อนแล้วออกมาใหม่ เออ อ่าสู้ๆมีคำถามอีกไหม มีไหมอ่าได้โยโอเค อ่าเดินระวังด้วย อ่ามีคำถามมีข้อสงสัยข้อซักถามไหมครับ ครูจะได้ช่วย อ่าได้อยู่เนาะ เอออ่ะดูให้ดีนะครับ อ่ายอดเยี่ยม อ่าเก่งมากยอดเยี่ยมอ่าวัดออกจากเส้นสีแดงนั่นคือแกน x ได้เท่าไหร่สิ อ่าพลิกด้านอันนี้คือฝั่ง นิ้วเออต้องใช้อีกด้านหนึ่งถูกต้อง
พลิกด้านพลิกด้าน
เอออ่ายอดเยี่ยมครับอ่าไหนดูซิปลายไม่เป็นไรเดี๋ยวพลิกด้านปลายได้ เออเดี๋ยวพลิกตอนจบได้ไม่มีปัญหา อ่าได้เท่าไหร่สิ กี่เมตร
พลิกด้านอย่างเงี้ย
เออ อ่ะพลิกด้านเออกี่เมตรสิ ตอนนี้สิบหกเมตรละเห็นไหม
ด้านพลิกด้าน
สิบหกเมตรข้ามมาพลิกฝั่งนี้ เป็นเท่าไหร่ เออ อ่ะหมุนไป สิบเจ็ดเมตรกับอีกกี่เซน
สองเซน
เออบันทึกไปร้อยไม่ใช่ร้อย สิบเจ็ดเมตรคูณร้อย เออหนึ่งพันเจ็ดกับอีกกี่เซน เออสามเมตรเจ็ดสิบยอดเยี่ยมครับ สิบเจ็ดเมตรกับอีกสองเซน เอออ่ะได้อยู่เนาะ อ่ะขอบคุณมาก อ่ะแสดงว่าทำกันได้อยู่ สู้ๆครับ อ่าตามในพื้นที่